สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ไม่มีตัวเอกเฉพาะเจาะจง เพราะแก๊งอันธพาลใต้ดินที่เรากำลังจะพูดถึงเป็นผลผลิตแห่งยุคสมัย เรามาย้อนเวลากลับไปเมื่อปี 1986 กันครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 14 สิงหาคม ในปี 1986 ก่อนวันชาติเกาหลี 1 วัน ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ จากประสบการณ์การทำงานของนางพยาบาลที่เข้าเวรกะดึก ในช่วงเวลานี้แทบจะไม่มีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการ ดังนั้นพวกเธอจึงจัดการงานตามปกติของตนเอง ทว่าทันใดนั้นเสียงจากด้านนอกประตูที่ดังขึ้น ก็ทำลายความเงียบสงบยามค่ำคืนลงอย่างสิ้นเชิง และเสียงเอะอะโวยวายของคนกลุ่มนั้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเธอเห็นวัยรุ่นชายอายุประมาณ 20 ปี ร่างกายกำยำกลุ่มหนึ่งกำลังแบกคนที่ไม่ได้สติวิ่งเข้ามา พร้อมตะโกนขึ้นว่ามีคนบาดเจ็บถูกรถชน ก่อนที่จะวางตัวผู้บาดเจ็บทั้ง 4 ลงกับพื้น และกลับหันหลังเผ่นแนบออกไปอย่างรวดเร็ว โรงพยาบาลที่เคยเงียบสงบเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นห้องผ่าตัด ห้องตรวจ โถงทางเดิน และบันไดล้วนเต็มไปด้วยคนเจ็บ ทำให้บรรดานางพยาบาลที่เข้าเวรต่างรู้สึกหวาดกลัว และเมื่อเดินเข้าไปตรวจสอบใกล้ๆ กลับพบว่าบาดแผลบนร่างกายของพวกเขาไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุทางท้องถนนอย่างแน่นอน แต่เป็นบาดแผลจากอาวุธมีคมอย่างเห็นได้ชัด ถึงขั้นที่ชายคนหนึ่งมีบาดแผลมากกว่า 40 รอย จากนั้นตำรวจที่ได้รับแจ้งเหตุจึงรีบเดินทางมายังโรงพยาบาล พร้อมทั้งยืนยันการเสียชีวิตของพวกเขา วันรุ่งขึ้นซึ่งตรงกับวันชาติเกาหลี ควรจะเป็นวันที่น่าจดจำ แต่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับกลับพาดหัวข่าวถึงเหตุการณ์นี้ หลายคนอยากรู้ว่าความจริงแล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น และคนที่พาพวกเขาไปกองทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเป็นใครกันแน่ ถ้าอย่างนั้นเรามาย้อนเวลากลับไป 1 ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุกันครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งของวันที่ 14 สิงหาคม ปี 1986 ณ ซอจินฮอ ยอกซัมดง ย่านกังนัมของกรุงโซล ที่นี่เป็นที่ตั้งของคาราโอเกะแบบเหมาห้องที่หรูหราที่สุดในยุคนั้น โดยมีทั้งหมด 20 กว่าห้อง นอกจากร้องเพลงแล้วก็ยังดื่มแอลกอฮอล์ได้ตามอัธยาศัย ซึ่งในห้องหมายเลข 16 ก็มีแก๊งมกโพกำลังตั้งวงดื่มกันอยู่ จากห้องนี้ไม่ไกลในห้องหมายเลข 20 ก็เป็นพรรคพวกของเขา ซึ่งแก๊งนี้มักจะแวะเวียนมาที่ร้านนี้เป็นประจำ แล้วทำไมพวกเขาถึงได้ชื่อว่าแก๊งมกโพ เพราะคนเหล่านี้ล้วนเดินทางมาจากเมืองมกโพ ความสัมพันธ์ระหว่างคนในแก๊งก็แน่นแฟ้น ล้วนเป็นญาติและเพื่อนฝูง หรือไม่ก็รุ่นพี่รุ่นน้องสมัยเรียน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนในแวดวงเดียวกันเรียกขานพวกเขาว่าแก๊งบ้านนอก นั่นเพราะเป็นแก๊งที่เพิ่งก่อตั้งขึ้น ไม่เคยใช้ความรุนแรงที่ผิดกฎหมาย งานหลักคือช่วยดูแลสถานที่ ตามทวงหนี้ และไล่ที่เป็นหลัก ก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงโซลถือเป็นช่วงเวลาที่มีการเวนคืนที่ดินสูงที่สุด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยคนกลุ่มนี้ แม้พวกเขาจะมีลักษณะเป็นแก๊งใต้ดิน แต่ตราบใดที่ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนกฎหมาย ตำรวจก็ไม่ได้มาก้าวก่ายอะไรกับพวกเขา เนื่องจากวันรุ่งขึ้นเป็นวันชาติเกาหลี และเป็นวันหยุดพักผ่อนทำให้มีลูกค้าแน่นจนเต็มร้าน ผ่านไปไม่นานก็มีลูกค้ากลุ่มใหม่ที่เข้ามาในคาราโอเกะแห่งนี้ แค่ย่างเท้าเข้ามาก็เริ่มโหวกเวกโวยวายทำให้ดูออกทันทีว่าต้องไม่ใช่คนปกติทั่วไปแน่นอน ท่าทีที่ยโสโอหัง พูดจาเสียงดัง ร่างกายกำยำ แค่เห็นก็รู้ว่าชายฉกรรจ์ทั้ง 7 คน คือสมาชิกแก๊งอันธพาลใต้ดิน เด็กเสิร์ฟจึงรีบกุลีกุจอเข้าไปเชิญพวกเขาไปยังห้องที่เหลืออยู่เพียงห้องเดียว นั่นคือห้องหมายเลข 17 หรือก็คือห้องข้างๆของแก๊งมกโพนั่นเอง ทั้งสองแก๊งจึงห่างกันแค่กำแพงกั้น ชายทั้ง 7 คนดื่มกินในห้องหมายเลข 17 กันอย่างสนุกสนาน ก่อนที่จะเริ่มรู้สึกขัดหูขัดตากับทุกสิ่งทุกอย่างทำไมขนาดห้องถึงได้เล็กขนาดนี้ แถมยังอยู่ติดกับห้องน้ำอีก ชายตัวโตที่สุดคนหนึ่ง จึงเรียกเด็กเสิร์ฟเข้ามา เพื่อถามว่าทำไมห้องถึงห่วยแบบนี้ ไม่มีห้องที่ใหญ่กว่านี้แล้วเหรอ เด็กเสิร์ฟได้แต่ตอบว่า วันนี้ลูกค้าเยอะมาก เหลือห้องนี้เพียงห้องเดียวครับ พูดไม่ทันขาดคำ ชายคนนั้นก็ง้างหมัดชกเข้าเต็มหน้าเด็กเสิร์ฟ ว่าไงนะ ดูถูกเรางั้นเหรอ เด็กเสิร์ฟที่ถูกต่อยก็ได้แต่ขอโทษขอโพย ก่อนจะถูกตะเพิดออกมา จากนั้นจึงถูกลูกค้าในห้องหมายเลข 16 เรียกตัวต่อทันที เด็กเสิร์ฟจึงเข้าไปที่ห้องหมายเลข 16 อีกครั้ง ก่อนจะร้องไห้ไปพลาง พร้อมกับเช็ดของเหลวสีแดงที่ไหลออกจากจมูก ลูกค้าในห้องทั้ง 5 คนจึงถามด้วยความประหลาดใจว่า เกิดอะไรขึ้น เขาเล่าว่าถูกลูกค้าห้องข้างๆต่อยมา แล้วพวกมันเป็นใครวะ เด็กเสิร์ฟจึงตอบว่าเป็นพวกแก๊งอันธพาลใหญ่แก๊งหนึ่งครับ จากตำนานแก๊งอันธพาลของเกาหลี หัวหน้าแก๊งของพวกเขามีชื่อว่าคิมแทชอน ในช่วงปี 1970 ความวุ่นวายทางการเมืองทำให้สังคมของเกาหลีไม่สงบ จนกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแก๊งอันธพาลเพิ่มมากขึ้น พวกเขาขยายอิทธิพลเพื่อดึงดูดคนมาเป็นพรรคพวก ในปี 1975 คิมแทชอนก็เข้าร่วมแก๊งในกวางจู เพราะฉลาดและทำงานรวดเร็วทำให้ได้ขึ้นเป็นระดับลูกพี่ในแก๊ง หลังจากนั้น 2 ปี คิมแทชอนก็นำลูกน้องกลุ่มหนึ่งไปโค่นหัวหน้าแก๊งตัวเองในไนท์คลับของโรงแรมโจซุน ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นแทน นี่คือเหตุการณ์ยึดอำนาจครั้งแรกที่สร้างชื่อให้กับเขา หลังจากนั้นแก๊งซอบัง ภายใต้การนำของคิมแทชอน ก็กลายเป็นหนึ่งใน 3 แก๊งอันธพาลที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลี เขายังมีอิทธิพลต่อประเทศในหลาย ๆ ด้าน ไม่อย่างนั้นสุดยอดภาพยนตร์เกาหลีเกี่ยวกับแก๊งอันธพาลใต้ดิน จะนำแรงบันดาลใจมาจากไหนกัน ทั้งหมดล้วนสะท้อนถึงคิมแทชอน เรามักจะเห็นภาพแก๊งอันธพาลในหนังเกาหลี ใช้ไม้เบสบอลต่อสู้กัน นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกแก๊งของคิมแทชอนทำ อิทธิพลของพวกเขาแผ่ขยายไปอย่างรวดเร็ว จนเริ่มมีลูกสมุนอีกหลายแก๊ง แน่นอนว่าคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นคงไม่มาปรากฏตัวที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้ ชาย 7 คนในห้องหมายเลข 17 เป็นพวกแก๊งแมมโบ ลูกสมุนของแก๊งซอบังนั่นเอง สมาชิกแก๊งมกโพจึงได้แต่ช่วยปลอบใจเด็กเสิร์ฟก่อนที่ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าโกคิมซอกจะเตรียมออกไปเข้าห้องน้ำพร้อมกับพรรคพวก ขณะที่กำลังเดินผ่านห้องหมายเลข 17 นั้น จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดออกมา คนที่ออกมาจากห้องจึงเผชิญหน้ากับพวกเขาพอดี ชายคนนี้ชื่อว่าชเวดูซอก ร่างกายกำยำล่ำสัน สูง 190 เซนติเมตร น้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัม เคยเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวท ตอนนี้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มแก๊งแมมโบ ส่วนแก๊งมกโพอีก2คนก็เผชิญหน้ากับเขาตรงทางเดินพอดี ในตอนนี้เองคนที่มากับโกคิมซอกจึงได้เอ่ยปากพูดกับชเวดูซอกว่า โอ้โห ไม่เจอกันนานเลย นั่นเพราะชเวดูซอกก็เป็นชาวเมืองมกโพ ทั้งคู่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน จึงรู้จักมักคุ้นและทักทายกันทั่วไปไม่กี่ประโยค เดิมทีคิดว่าเมื่อพบคนบ้านเดียวกัน ทักทายกันก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ทั้งคู่จึงเดินไปเข้าห้องน้ำต่อ แต่ตอนนั้นก็เกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้น เมื่อโกคิมซอกไม่ได้ทักทายชเวดูซอก ชเวดูซอกอายุ 27 ปี โกคิมซอกอายุ 22 ปี ชเวดูซอกจึงเรียกให้โกคิมซอกหยุด เน่เห็นรุ่นพี่แล้วควรทักทายหน่อยนะ แต่โกคิมซอกกลับคิดว่าพวกเขาไม่รู้จักกันทำไมต้องไปก้มหัวทักทายด้วย จึงมองชเวดูซอกโดยไม่ได้พูดอะไร ชเวดูซอกจึงพูดต่อว่าสารเลวนี่มาเมืองหลวงแค่ไม่กี่วันทำให้ไม่รู้จักแม้กระทั่งรุ่นพี่เลยเหรอ ก่อนจะชกโกคิมซอกเข้าไปหลายหมัด โกคิมซอกก็ยังไม่พูดอะไร จึงขมวดคิ้วและจ้องเขม็งไปที่อีกฝ่ายทำให้ชเวดูซอกรู้สึกเหมือนถูกดูแคลนอีกครั้ง แต่แค่เขาง้างมือขึ้น โกคิมซอกที่เหลืออดแล้ว จึงเริ่มสวนหมัดออกไปทันที ก่อนที่จะเปิดศึกเริ่มตะลุมบอลกัน ชเวดูซอกจึงตะโกนสั่งให้สมาชิกในแก๊งแมมโบอีก 6 คนที่อยู่ในห้องหมายเลข 17 ออกมาสมทบ ช่วยรุมกระทืบโกคิมซอก ขณะเดียวกันแก๊งมกโพที่อยู่ในห้องทั้งหมดก็ออกมาตรงทางเดินแคบๆนั้น ก่อนจะเกิดการตะลุมบอลระหว่างสองแก๊งขึ้น ชเวดูซอกยืนอยู่ข้างหน้าสุดแล้วพูดขึ้นว่า ไม่รู้หรอว่าพวกเราเป็นใครลำพังแค่พวกนายคิดจะมีเรื่องกับเราเลยเหรอ จากนั้นนายคิมหัวหน้าแก๊งมกโพก็ดึงอาวุธมีคมออกมาจากถุงเท้า โดยคิดในใจว่าหรือแก๊งมกโพของเราต้องทำศึกเพื่อสร้างชื่อจริงๆเสียทีชเวดูซอกจึงพูดออกมาว่าถ้ากล้าจริงก็ลงมือเลยสินายคิมจึงไม่รอช้าทำให้ชเวดูซอกได้รับบาดเจ็บที่แขน โกคิมซอกก็โจมตีไปที่ขาของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้แก๊งแมมโบเริ่มรู้สึกหวาดกลัวเพราะพวกเขานึกไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะกล้าลงมือ แต่ไม่รอให้ศัตรูสวนกลับ แก๊งมกโพทุกคนต่างดึงอาวุธออกมา แล้วกระโจนเข้าใส่คู่ต่อสู้ทันทีทำให้สมาชิกแก๊งแมมโบต่างก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณทางเดินนั้นก็เต็มไปด้วยความโกลาหลต่างฝ่ายต่างตะลุมบอลใส่กัน แต่แก๊งแมมโบก็สู้แก๊งมกโพที่คนเยอะกว่าไม่ได้ชเวดูซอกจึงเผ่นเข้าไปหลบในห้องน้ำและดันประตูไว้ ส่วนคนที่เหลือก็หนีเข้าไปในห้องหมายเลข 17 และล็อกประตูอย่างแน่นหนา ส่วนหนึ่งของแก๊งมกโพจึงตามไปที่ห้องน้ำอีกส่วนก็เริ่มพังประตูห้องหมายเลข 17 หลังจากโดนกระแทกไม่กี่ครั้ง ประตูห้องหมายเลข 17 ก็พังลง แก๊งมกโพ จึงกระโจนเข้าไปต่อสู้กับแก๊งแมมโบที่อยู่ข้างในอย่างชุลมุน กว่ากำลังเสริมของแก๊งแมมโบจะมาถึง ก็ไม่พบแม้แต่เงาของแก๊งมกโพแล้ว พวกเขาจึงรีบพาเพื่อนร่วมแก๊งที่ไม่เหลือปฏิกิริยาตอบรับใดๆ ไปส่งที่โรงพยาบาลดังกล่าวข้างต้น ซึ่งคนทั้ง 4 ล้วนเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้ ที่เกิดเหตุในตอนนั้นเต็มไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ที่ล้มระเนระนาด ขวดเหล้าที่แตกกระจัดกระจาย เก้าอี้ที่นั่งและกำแพงเต็มไปด้วยของเหลวสีแดง ไม่ยากที่จะจินตนาการเห็นถึงภาพความป่าเถื่อนที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ทั้งๆที่เป็นใจกลางกรุงโซล แต่กลับมีเหตุทะเลาะวิวาทที่โหดเหี้ยมแบบนี้เกิดขึ้นทำให้ชาวเกาหลีในเวลานั้นต่างรู้สึกสะพรึงกลัว เพราะงานปกติของแก๊งอันธพาลเหล่านี้ก็อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่เคยเห็นภาพที่ดุเดือดและผู้บาดเจ็บที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อน อีกทั้งยังไม่เคยมีคดีอุกฉกรรจ์ถึงขนาดนี้ อย่างน้อยก็ไม่เคยเกิดต่อหน้าสาธารณชนทั่วไป ดังนั้นเมื่อคนของแก๊งมกโพเห็นข่าว จึงเข้าใจถึงสถานการณ์ความร้ายแรงของเหตุการณ์ทันที หลายคนได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายจางที่เป็นหัวโจกกับนายคิมซึ่งเป็นลูกพี่ในแก๊งจึงทยอยถูกจับกุม นายจางอายุ 25 ปี นายคิมอายุ 27 ปี อายุของสมาชิกในแก๊งทั้งหมดล้วนอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าปี และยังมีอีก 4 คนที่ต้องเสียชีวิตลง แต่กลับไม่มีใครแสดงออกถึงความรู้สึกผิดเลย สื่อจึงเรียกพวกเขาตรงๆว่า 10 อันธพาล หลังเกิดเหตุครึ่งเดือน เมื่อทุกคนต้องกลับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ตรงที่เกิดเหตุท่าทีของพวกเขากลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แม้ทุกคนจะตระหนักถึงความเป็นจริงแล้ว แต่โกคิมซอกและนายคิม ลูกพี่ในแก๊งก็ยังถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ส่วนสมาชิกของแก๊งที่เหลือ ก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แม้คดีคาราโอเกะแห่งซอจินฮอลจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้สังคมต่างรู้สึกหวาดกลัวต่อแก๊งอันธพาล ผู้คนทุกระดับชั้นทั่วทั้งประเทศล้วนอยากถอนรากถอนโคนแก๊งพวกนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ในที่สุดนี่จึงกลายเป็นเจตนารมณ์ของโนแทอู ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ในขณะนั้น
범죄와 폭력에 대한 전쟁은 일과성 조치로 끝나지 않을 것이고 국민 여러분이 그 불안에서 벗어날 때까지 이것은 지속할 것입니다.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังกลายเป็นชนวนทำให้รัฐบาลประกาศสงครามกับแก๊งอันธพาลอย่างเป็นทางการ และเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดหลังสงครามเกาหลีสิ้นสุดลง ภายใต้เจตจำนงของประธานาธิบดีต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 2 ปี บางคนบอกว่านี่เป็นแค่การแสดงฉากหนึ่งของโนแทอู เพราะการอาละวาดของแก๊งอันธพาลไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่มีมาโดยตลอด ทั้งเก็บค่าคุ้มครอง ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูง ผู้คนต่างก็เห็นกันอยู่เสมอ เพียงแต่มาเริ่มจัดการในยุคสมัยนี้ โดยอาศัยคดีดังกล่าวข้างต้นเป็นข้ออ้าง ความจริงแล้วก็เพื่อมากอบกู้สถานการณ์ทางการเมืองที่ล่อแหลมของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะพูดอย่างไร โดยการผลักดันของเขาจึงมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมด 16,000 นาย สถานีตำรวจแต่ละแห่งจะได้รับเป้าหมายในการทลายแก๊งต่างๆ ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักหนามากทำให้ 365 วันตลอดทั้งปี พวกเขาแทบไม่ได้หยุดพัก ต้องเข้าเวรมากกว่าวันละ 16 ชั่วโมง เพื่อไปจัดการกับแก๊งอันธพาลในพื้นที่ ตลอดระยะเวลา 2 ปี เพราะการเผชิญหน้าโดยตรงกับแก๊ง เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตถึง 126 นาย อีก 2,000 นายได้รับบาดเจ็บ และสามารถทำลายองค์กรใต้ดินต่างๆ ได้ถึง 274 แก๊ง 1,421 คนถูกจับกุม อีก 1,086 คนถูกคุมขัง จากจุดเริ่มต้นของคดีในคาราโอเกะแห่งซอจินฮอลทำให้ช่วงทศวรรษที่ 1980 จึงเป็นจุดสิ้นสุดของแก๊งอันธพาลทั่วประเทศเกาหลี เรื่องนี้ยังเคยถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เรื่อง Nameless Gangster Rule of the Time ซึ่งสะท้อนเรื่องราวเบื้องต้นของยุคนี้ และสงครามกับแก๊งอันธพาลเมื่อปี 1986 นี่เอง ที่ทำให้คิมแทชอน หัวหน้าแก๊งซอบังถูกจับกุม และถูกตัดสินจำคุก 5 ปี จากนั้นจึงได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดเพราะอาการป่วย หลังออกจากเรือนจำในปี 1990 เขาก็พยายามตั้งแก๊งขึ้นใหม่ จนต้องกลับเข้าคุกอีกครั้ง หลังจากต้องโทษครั้งนี้ เขาจึงเริ่มหันไปศรัทธาในศาสนาคริสต์ เมื่อพ้นโทษออกมาก็กลายเป็นคริสเตียนที่เคร่งศาสนา จากนั้นจึงเริ่มทำธุรกิจ แต่นิสัยพื้นฐานของเขาก็ยังเป็นเหมือนเมื่อก่อน ในปี 2007 เขาเคยข่มขู่นักแสดงหนุ่มควอนซังวู จนถูกฟ้องในเวลาต่อมา และถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 3 ปี ก่อนจะถูกยกฟ้องในชั้นศาลอุทธรณ์และประนีประนอมยอมความกับคู่กรณี วันที่ 5 มกราคม ปี 2013 คิมแทชอน ในวัย 64 ปี ก็เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว ในพิธีศพ 3 วันต่อมา ก็มีสมาชิกแก๊งกว่า 500 คนมาร่วมแสดงความเสียใจ และเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในช่วงเวลานั้น เมื่อเวลาหมุนเปลี่ยน คนในยุคสมัยนั้นก็แก่ชราและล่วงลับไป นอกจากในภาพยนตร์เกาหลีแล้ว ก็ยากที่จะเห็นภาพกลุ่มแก๊งอันธพาลที่สวมชุดสูทตะโกนสโลแกน ประชุม และตะลุมบอน คนในยุคแรกที่สะสมทรัพย์สมบัติมากพอ ก็ผันตัวไปเป็นนักธุรกิจ กล่าวได้ว่าเฉพาะในยุคมืดสมัยนั้นเท่านั้น ที่ทำให้เกิดกลุ่มคนเหล่านี้ขึ้นมา และท่ามกลางยุคสมัยเหล่านั้น ก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ควรค่าแก่การจดจำ หลังจากนี้ผมจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังต่อไป เอาล่ะครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ ทั้งหมดคือเรื่องราวในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ